สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับพลายแก้ว ปิยบุตรนะครับ <coughs> จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องทิฟฟี่นะฮะ ท่านผู้ชมอาจว่าทำไมทิฟฟี่มันเกี่ยวอะไรด้วย ก็คือว่าวันเนี้ย ผมไปหา น้ามาแล้วน้าก็บอกว่าช่วงนี้มันไม่สบาย อากาศไม่ค่อยดี ผมก็เป็นนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนร้อนเมื่อคืนหนาวมาก ตอนก่อนมันเมื่อคืนเนี่ย อากาศมันเย็นๆแต่พอตอนคืนมันหนาวสะท้านเลยตื่นมาก็ไม่ค่อยสบาย น้าสะใภ้บอกว่าให้ไปซื้อทิฟฟี่เพราะว่ามันจะลดคัดจมูกด้วย นอกจากจะบรรเทาอาการปวดแล้วมันจะลดคัดจมูกด้วย วันนี้ก็เลยไปแวะเซเว่นนะฮะแถวบ้าน แล้วนี่เป็นความรู้ใหม่เลยว่า ทิฟฟี่มันมีสองแบบมันมีทิฟฟี่ธรรมดากับทิฟฟี่เดย์นะฮะเห็นไหมฮะ กล้องมันน่าจะกลับนะฮะเนี่ยทิฟฟี่เดย์นะฮะ ทิฟฟี่เดย์ตรงเนี้ยทิฟฟี่เดย์นี่กล้องมันกลับนะฮะก็คือ ทิฟฟี่ธรรมดาเนี่ยเขาจะวางขายในเซเว่นเวลาเภสัชกรไม่อยู่ แต่ถ้าเภสัชกรอยู่วันนี้เขาแนะนำผมเองนะว่าคุณจะเอาทิฟฟี่แบบทิฟฟี่เดย์ไหมผมก็ถามว่ามันคืออะไร ทิฟฟี่เดย์ก็คือว่ามันจะเป็นทิฟฟี่ที่เภสัชกร จำหน่ายได้เท่านั้นนะฮะมันไม่ได้วางอยู่ข้างนอกนะฮะใน shelf แต่มันอยู่ในตู้ ซึ่งมีเภสัชกร จ่ายยานะฮะเขาว่า อันเนี้ยมันจะมีฤทธิ์ที่ดีกว่าทิฟฟี่ธรรมดามันเขียนว่าทิฟฟี่เดย์นะฮะ แต่ว่ากล้องมันกลับนะฮะ อันนี้เดี๋ยวคืนนี้ผมจะลองทานอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมทานเลยนะฮะ นี่ก็เป็นความรู้ใหม่นะฮะทิฟฟี่ธรรมดาจะไม่มีคำว่าทิฟฟี่เดย์จะวางอยู่ข้างนอกเวลาเภสัชกรไม่มีบริการในเซเว่นแต่ถ้ามีเภสัชกร ประจำการในเซเว่นเขาจะหยิบอันเนี้ย มาให้จากตู้ซึ่งต้องหยิบโดยเภสัชกรซึ่งอันเนี้ยเขาบอกว่า มันจะมีประสิทธิภาพมากกว่าทิฟฟี่ธรรมดานะฮะ นี่คือประเด็นที่จะสื่อวันนี้นะฮะลองไลฟ์สดดู แบ่งปันกันนะครับผมเองก็เพิ่งรู้จากเภสัชกรวันนี้นะครับสวัสดีครับ สักครู่นะครับ ผมจะตัดมันตัดไม่ได้มันขึ้นอะไรก็รู้เนี่ยเดี๋ยว เสร็จพอแล้วครับเสร็จแล้วครับ